รพ่อแม่เรียมตายวัวควายไร่นาเรียมนั้น ไม่มีใครเขาจัดการจริงหรือพี่ขวัญคนดีของเรียม เรียมหนีสุพรรณลุ่มหลงสวรรค์ลืมพ่อลืมแม่ วัวควายของเรียมตายแน่ อนาจใจแท้เพราะไม่เคยเจียม เรียมกลับสุพรรณ ตามคำพี่ขวัญของเรียมกลับไป แบกจอบแบกเสียมพลิกฟืนพื้นหน้าดีกว่าอยู่กรุง สุพรรณบ้านเรา คิดถึงตลอดเวลา ถึงแม้จะเป็นบ้านป่ามีไรมีนามีข้าวใส่ยุง ผิดกับเมืองหลวงหลอกลวงจริงหนอคนกรุง น้ำตาอีสาวบ้านทุ่งต้องไหลเหมือนเรียมมีมากนักหนา เสียงนี้ที่ดังแม่จ๋าจงฟังเสียงนี้ใช่แน่ เป็นเสียงของเรียมลูกแม่ ที่แม่ชะแง ร้องเรียกครวญหา แม่สิ้นลมปราณวิญญาณแม่คงลอยมา เตือนลูกให้รู้คุณค่า จะหลั่งน้ำตาเมื่อกลับสุพรรณ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับบทเพลงนี้ที่ขอกันขึ้นมาเมื่อวาน ก็เลยได้จัดให้ฟังเต็มเพลงนะคะ พร้อมหรือยังจ๊ะเนี่ย พร้อม พร้อมอะไรคะ นึกว่าพร้อมไฟดูด ปกติไม่เห็นแม่แดงเต้นเลยค่ะ เห็นแม่แดงไฟดูด ค่ะ ขยับขยับจังหวะให้มันเร็วขึ้นมาสักหน่อยนะคะ เชิญรับฟังจ้า มาสนุกร่วมกันได้นะคะ ด้านหน้าเวทียังว่างนะจ๊ะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเนอะพี่นะ อย่ามัวไปเหอ